I am survival. I am survival. In game last day on earth, my name all I see is enough.
สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับผม คลิปนี้อัดไว้วันก่อนนะ ว่าจะทำคลิปก็ง่วงนอนก่อนก็เลยไม่ได้ทำนะวันนี้เลยได้มาทำวันนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยววันนี้แหละผมว่าไม่ใช่ต้องบอกว่าเดี๋ยวคลิปนี้แหละ เราจะได้ชุดมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ ชุดที่กิจกรรมนี้นะครับ การกวาดล้างส่วนกระเป๋าต้องไปลุ้นอีก สองสาม วันน่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสายฟรีอ่ะมันต้อง อ่า มันต้องเก็บแต้มถึงเลเวล ยี่สิบสาม มั้ง เพราะว่าเดี๋ยวเลเวล ยี่สิบสาม เนี่ยมันจะแจกบงถึง เจ็ดสิบ อันใช่ไหมครับ แล้วเราต้องไปเก็บตาม map ต่างๆอีก ห้า map อะ ก็ map ละ วันละ วันละเจ็ดใช่ไหม map หนึ่งมันจะมี มันจะแจกเจ็ดบงก็น่าจะได้พอดีสำหรับสายฟรีนะครับ เมื่อวานไปดูในกลุ่ม เอ้า ตู้เย็นมันอัพได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันต้องใช้จีโนม ลืมไป มันมีสามอันที่สามารถอัพได้ใช่ไหมครับ ก็คือจะมี อ่า ตู้เย็น อัพช่องใส่ของได้ แต่ผมไม่แน่ใจว่าอัพเพิ่มได้เท่าไหร่นะ แล้วก็มีที่เก็บระเบิด อ่า อัพ อัพได้ตอนนี้ผมอยู่เลเวล สิบเจ็ด นะครับ เห็นไหม แล้วก็เลเวล ยี่สิบสาม ก็ได้อีก เจ็ดสิบ หมา โรงเลี้ยงหมาก็สามารถอัพได้ แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่อัพดีกว่าน้องหมาเนี่ย กินเปลือง คือถ้ามีเต็มมันเปลืองอะ แล้วหมานี่คือแบบว่า เวลาเราผสมเสร็จใช่ไหม ผสมน้องหมาเสร็จอะนะ มักจะได้แบบหมาเพศเดิมๆอะ สมมุติถ้าเรามีหมาเพศผู้เยอะผสมเสร็จ อ้า ได้ตัวผู้อีกแล้ว ก็ต้องไปหาหมาตัวเมียอีกแล้ว โอกาสจะได้หมาแบบพอดีกันนะยากมากเลย เออ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบอยากได้แต้มขึ้นไวๆอ่ะ ให้ไปลุยที่บังเกอร์อัลฟาทั้งโหมดปกติและโหมดยากนะครับ แต่โหมดยากมันจะยากหน่อยนะ เพราะว่าซอมบี้มันถึกขึ้นแล้วก็อาวุธมันจะสร้าง damage ได้น้อยลงอ่ะ ด้วยความที่ซอมบี้มันถึกขึ้นไง damage อาวุธของเรามันเลยน้อยลง แต่ถามว่าสู้ไหวไหมก็เอาแค่ชั้นสองกับชั้นสามก่อนไหม ชั้นสี่มัน มันมีป้อมปืนไง ป้อมปืนมันต้องถ้าไม่วิ่งให้ผ่านก็คือต้องยิงให้มันพัง ซึ่งผมใช้วิธียิงให้มันพังอะใช้ระยะเวลาในการทำนานมากก็เลยไม่ได้ทำคลิป ของบังเกอร์อัลฟาเลย มันเสียเวลาทำคลิป ป้อมปืนอันนึงผมใช้ธนูยิง ใช้ปืนมันเปลือง ธนูมันแค่เอาไม้มาคาบใช่ไหม แต่ปืนนี่คือต้องไปตามหาต้องไปแลกนู่นนี่นั่นไง ถึงแม้ว่าเราจะมีเยอะแต่มันก็ล่อยหลอนะ เนี่ยมันก็เริ่มล่อยหลอลงไปนะเห็นปะ เดี๋ยวอีกหน่อยต้องเอาชุดอื่นมาใช้บ้างแล้วเนี่ยมัน <laughs> แต่ชุดเลเวลหนึ่งเราจะโยนไว้ข้างนอกแล้ว เราจะเก็บไว้ชุดพวกทหาร ชุดเลเวลสองเลเวลสามแล้วกัน วันนี้ที่โมเตลร้างรีนะครับ รี map โรงงานทิ้งร้างก็รีแล้ว แต่ว่าคลิปที่แล้วเราไปโรงงานทิ้งร้างมาแล้วเนาะ โมเตลร้างตอนแรกไปมาแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปไง อ่ะเดี๋ยวไปโมเตลร้างก็ได้ น่าจะแต้มมันน่าจะถึงพอดีครับ คือมันน่าจะเพียงพอต่อการแลกชุด จุดประสงค์หลักของเราก็คืออีเวนต์นี้นะกวาดล้างก็คืออยากได้ชุดเฉยๆ กระเป๋า กระเป๋าถ้าได้ มันก็ควรจะได้เนาะ เพราะว่ากระเป๋ามันมีเอฟเฟกต์ทุกคนทุกคนเออ กระเป๋ามันมีเอฟเฟกต์ตัวเลขครับ แบบว่า เราใส่ของไปเท่าไหร่ในกระเป๋านะ มันก็จะบอกจำนวนตัวเลขว่า ตอนนี้กระเป๋าเราใส่ไปแล้วสิบช่องมันก็จะขึ้นเลขสิบ สิบสองช่องมันก็จะขึ้นเลขสิบสองเฮ้ยผมว่ามันก็น่าเอามา เขาเรียกอะไรสะสมเนาะ แต่ก็ต้องเก็บบงให้ครบไง ส่วนอย่างที่บอกครับไปถังเก็บระเบิด เรามีแล้ว เรามีแล้วเราไม่เอาก็ได้ และผมก็ไม่รู้ด้วยว่ามันวางได้กี่อัน ถ้าสมมติอย่างที่เคยบอกครับ ถ้าสมมติมันวางได้ชิ้นเดียวคือผมไอ้นี่เลยนะ ผมเหวอแดกเลย <laughs> ผมใช้ไม่ได้นะ ก็เลยเอ๊ะงั้นเอาแค่เสื้อ อ่า skin เสื้อผ้านะ กับ กระเป๋าพอ เอาเท่าที่ไหว พูดถึงเท่าที่ไหวตอนนี้ก็เนี่ย เพิ่งมาไหวตอนนี้แหละทุกคน เอฟเฟกต์ยาแรงแรง เห็นหลายคนสงสัยว่าทำไมพี่ไม่ลงคลิปทีเหมือนสมัยก่อนเลยนะครับ ยังมีคนสงสัยอยู่ ก็ บอกอีกรอบแล้วกันว่าตอนนี้เป็นกรดไหลย้อนนะครับ กรดไหลย้อนผสมแพนิคนั่นแหละ แต่ดีขึ้นนะ รู้สึกว่าดีขึ้น ไปเดี๋ยวเราไปลุยต่อดีกว่านะครับ คือโมเตลร้างมันเอาอาวุธอะไรไปก็ได้ไง แต่ว่าต้องพกขวานไปสักอันหนึ่ง ขวานเล็กๆก็ได้ หรือขวานเล็กธรรมดาก็ได้ เอาไว้จามประตูครับ เพราะว่าบางทีประตูบางอันมันก็ไม่เปิดไง มันต้อง ซอมบี้มันเปิดเองไม่ได้อะ มันก็ต้องเอาขวานทุบ แล้วเราก็จะ เราจะได้เก็บแต้มด้วย พร้อมลุย เดี๋ยวต้องไปแวะแมปไอ้นั่นก่อนนะทุกคน แมปที่เยเนซิสมันอยู่อะ ที่มันจะมีรถเยเนซิสนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย ได้บ้งเจ็ดอันนะ เรืออับปางยังอยู่เลย วันนี้ตอนเช้าเข้าล่าสุดคือเรืออับปางหายไปแล้ว ว่าจะลองเข้าเกมเช้าเย็นดูอะ ผมว่าไอ เยเนซิสนี่มันน่าจะแบบ สามสี่ ชั่วโมงมาทีนึงมะ แมปธรรมดาแบบเนี้ย คือถ้าผมเก็บได้ เก็บบ้งได้เองอะนะ สามสิบอันใช่ไหมครับ เออ มัน แล้วก็บวกเอ บวกไอ บ้ง เลเวล ยี่สิบสาม อีก เจ็ดสิบ อัน เราก็จะได้กระเป๋า แต่มันเหลือเวลาอีกห้าวันก็ น่าจะทันอยู่นะ น่าจะได้วันสุดท้ายพอดีครับ ระหว่างนั้นเราก็ไปเล่นอย่างอื่นก่อน มือใหม่ มือใหม่ทำทันไหม เอ่อ ถ้ามือใหม่ต้องดูเนื้อเรื่องเนาะ แต่ว่าส่วนใหญ่อะ ถ้ามือใหม่นะ เอาแบบมือใหม่เลยนะ ที่สามารถไปได้ใช่ไหมครับ ในแมปก็จะมีโมเตลร้าง ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว บังเกอร์อัลฟา ถ้าใครเปิดหอกระจายสัญญาณทางด้าน ด้านขวาล่างอะ มันทิศอะไรก็ไม่รู้นะ ก็จะสามารถไปที่ สอนอได้ อืม ผมว่าบังเกอร์อัลฟา คือบังเกอร์อัลฟามันคือตัวเก็บแต้มเลยนะ ถ้าไปแบบแต่ว่าอาวุธเนาะ มือใหม่อาวุธจะน้อยหน่อย ก็เล่นแค่ สอง สาม สี่ เอาเท่าที่ไหว เอาแค่ชุดพอก็น่าจะได้นะ โรงงานทิ้งร้างมันต้อง ทำเนื้อเรื่องไปก่อนอะ แต่ถ้าเราไปเก็บซอมบี้รอบๆก็ก็พอได้บ้าง ข้างนอกมันก็มีประมาณสิบตัวได้ ก็จะได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ แต้ม ใช่ เพราะว่าบางทีมันมีตัวอ้วน ตัวอ้วนมันหกแต้ม ถ้าตัวซอมบี้ธรรมดาก็สอง สี่อะไรแบบเนี้ย ธรรมดาสองแต้ม ถ้าตัวกัดเร็วสี่แต้ม ใช่ไหม ตัวอ้วนหกแต้ม เจ้ายักษ์เถื่อนเท่าไหร่สิบ สิบเอ็ดหรือสิบสี่นี่แหละ ต้องดูในเนี้ย อันนี้แปดสิบเอ้ย อืม แปดสิบนี่ห้าแต้ม อ่ะ โอเค ตัวกัดเร็วห้าแต้มนะครับ ยังมีคนสงสัยว่า แล้วถ้าเราไปในแมปที่มันไม่มีโดรนนะพี่ ไม่มีเยเนซิสอะพี่ แต้มมันจะขึ้นไหม ไม่ขึ้นนะ ขึ้นแค่จุดที่มัน มีโดรนขึ้นมาเฉยๆ ก็คือจุดที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เยเนซิส ใช่ไหม เยเนซิสไป ทำการสำรวจ อีเวนต์นี้ มานานหรือยัง ถ้าหมายถึงว่า อ่า มากี่ปีแล้วใช่ไหม มากี่ครั้งแล้ว อาจจากความรู้สึกที่เล่นมาสองปี ผมเพิ่งเจออีเวนต์นี้ เพิ่งมาครั้งแรกมั้ง แต่ไม่แน่ใจว่าก่อนหน้านี้มาหรือยัง อืม แต่ คือทุกกิจกรรมอะผมจะพยายามเข้าร่วมไง กิจกรรมไหนแจกชุดก็จะพยายามเอาชุดให้ได้ อืม เพราะว่าอยากได้ชุด ชุดมัน มันเป็นของแรครับ บางชุดนี่มาแค่เฉพาะบางกิจกรรมเท่านั้น คือถ้าเราผ่านไปแล้วมันก็จะ มันก็จะไม่ ไม่มีโอก จะบอกไม่มีก็ไม่ได้ มันก็มีโอกาสได้อีกทางนึงก็คือเติมเงิน ซึ่งต้องสุ่มใน สุ่มตรง แต้มฤดูกาลนะครับ มันจะมีกล่องสุ่มเนี่ย กล่อง กล่องม่วงกล่องส้มนี่แหละ ที่มันจะมีโอกาสสุ่มได้อะ แต่ถ้าเป็นสายฟรีก็สุ่มแบบนี้ครับ ไม่มีชุดละ เอาอะไรดีวะ เอานี่แล้วกัน อืม ก็ถ้าสายฟรีนะ สายฟรีก็ เก็บชุดตามกิจกรรมแบบนี้ก็โอเค เนี่ย ถ้าเป็นมือใหม่อะผมแนะนำโมเตลล้าง ฟาร์มลำห้วยครับ ฟาร์มสองจุดเนี่ย ของเพียบนะ คือเหมือน มีสิ่งของที่คุณอยากได้ อาหารอาวุธ อ่า วัตถุดิบต่างๆ ของรีไซเคิลครับ เออ มีคนถามผมทองเอาไว้ทำอะไรใช่ไหม ทองเอาไว้แลกกับดีลเลอร์โจครับ ที่ว่า อ่า คุยกับ วิทยุใช่ไหม เขาก็จะมีของแบบแบบ วันนี้ฉันต้องการนี่เอามาแลกกับเราไหมอะไรประมาณนี้ครับ จะอยู่ในโหมดเดียวกับไอ้เนี่ย ทองจะอยู่ในโหมดเดียวกับซองบุหรี่ คือมีค่าแค่แลกเท่านั้นเอง ผมตอบไปหรือยังไม่รู้นะ แต่ว่าอ่านแล้วแหละ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ากดตอบไปหรือยัง เนี่ย อย่างอันเนี้ยเห็นไหม ต้องเอา จาม เอาไม้มาจาม จริงไม่จามก็ได้ แต่ว่าอยากได้แต้มไง ห้าแต้ม สองแต้มก็เอาไปเถอะ ยังมีชั้นล่างอีกนี่หว่า ชั้นล่างจะเป็นตัวกัดเร็วนะ ตัวโจมตีแรงๆ อืม ขาดอีกแปดสิบอ่าเจ็ดสิบเก้าแต้มครับ ข้างล่างพอไหมเนี่ย หรือต้องไปลุยที่อื่นต่อ ลุ้นลุ้น ตบทีเดียวผัวนี่ห้าแต้ม ขาดอีกหกสิบเก้าแต้ม มันต้องได้ครับ คือเราจุดมุ่งหมายของเราไง ชุดต้องได้ ใบเลื่อยเดี๋ยวค่อยมาเอาได้ไหม เนี่ยคือมีคนถามผมว่าแท่งเหล็กกล้าสีน้ำเงินน่ะได้จากไหนบ้างหลอมยากเหลือเกินนะครับ นี่ไง เอาใบเลื่อยนะครับล้อรถมินิแวน เครื่องยนต์ เครื่องยนต์ที่เจอตามป่านะที่มันอยู่ตรงกระโปรงหน้ารถอะนานๆจะเจอทีนั่นแหละเอาไปย่อยก็มีโอกาสได้นะครับ แล้วมันเป็นแร่สำคัญมากๆที่ใช้ในการอัปเกรดกล่องด้วยนะ รวมทั้งทำหลายๆอย่างด้วยอ่ะก็เลยเออมันค่อนข้างหายาก คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเกมนี้มัน มันไม่ใช่เป็นเกมที่เล่นแล้วจบเลยอ่ะมันเป็นเกมที่เล่นแบบยาวๆครับ อยากให้ผู้เล่นเล่นกันแบบยาวๆยาวๆแบบผมเนี่ยสองปีเนี่ย <laughs> บางคนเล่นห้าหกปีนะตั้งแต่สมัย เกมออกมาใหม่ๆ มันก็เลย ทำเขาเรียกอะไรอะ ทำเกมออกมาให้แบบคราฟของนานขึ้นยากขึ้นหายากขึ้นอะไรแบบเนี้ย เพื่อดึงดูดให้คนเล่นยาวๆ คือเกมสไตล์นี้มีเยอะมากนะผมเห็นใน <laughs> ผมเห็นใน Store Play Store App Store นี่คือมีเยอะมากเลย ถ้าเราเล่นทุกเกมบอกเลยว่าวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรครับ <laughs> อยู่แต่หน้าจอโทรศัพท์หานู่นหานี่ ฟาร์มของรัวๆ อุ๊ยเสื้อผ้าพัง กางเกงขาดไม่มีเอาเอาตามนี้แล้วกัน ผัวพระนี่เรียบร้อย เรียบร้อยนะทุกคนเกินมาสี่แต้ม กลับบ้านครับไปแลกชุดดีกว่า น่าจะได้ชุดแล้วนะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วแต่ว่ากระเป๋านี่เดี๋ยวต้องไปลุ้นอีกรอบนึง กระเป๋ามันต้องไป ตอนนี้ผมเลเวลเท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ไหม เอ้ยถึงหรือเปล่าวะ สิบหกสิบเจ็ดนี่แหละ ก็ขาดอีก หก เลเวล สุดท้ายก็ต้องไปลุยบังเกอร์อีกแล้วสินะ เดี๋ยวแอบแอบไปลุยครับ ตะดึงตะดึงตะดึง เอาของเก็บก่อนนะ ได้ไหมชุด ห้าสิบ ได้แล้วนี่ไง ห้าสิบ ก็จะมีแต้มประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แต่ว่าชุดอะมันแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ได้แล้วได้แล้วนี่ไง แต่ดึงเดี๋ยวใส่โชว์เลย ส่วนกระเป๋าต้องไปลุ้นอีกทีทุกคน แต่อยากได้นะ เพราะว่ามันมีตัวเลขบอก อ่า ชุดอยู่ไหน นี่ เท่เปล่า ทำไมมันต้องเป็นสีเหลืองวะ เดี๋ยวหากระเป๋าเอาใส่ที่แบบเข้ากันหน่อย อ๋อ เอานี้ดีกว่า ตัวยอกชื่อเกมครับ สวยนะ เท่ดี โอเคทุกคนคลิปนี้จะประมาณนี้แล้วกัน ได้ชุดแล้วนะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้าว่ากันว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีนะ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ
Yeah, take a breath, dive deep into the blue. A universe unseen, waiting just for you. Corals blooming bright, a kaleidoscope of life. Fish swimming free, no fear, no strife. From the smallest plankton to the giants of the deep, every creature plays a part, secrets they all keep.